สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Bus912 ครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปชมรีวิวการเดินทางครับจากจังหวัดอุบลราชธานีไปจังหวัดนครราชสีมา กับรถของบริษัทชินเกียรติโคราชครับในเส้นทางอุบลราชธานีนครราชสีมา และปลายทางจังหวัดภูเก็ตครับแต่วันนี้เราจะเดินทางในช่วงจากจังหวัดอุบลราชธานีไปจังหวัดนครราชสีมาครับโดยในวันนี้เราจะเดินทางกันประมาณ 358 กิโลเมตรบรรยากาศระหว่างการเดินทางจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงที่สถานีขนส่งผู้โดยสารของจังหวัดอุบลราชธานีแล้วครับ มาถึงก็มาเจอกับรถของบริษัทชินเกียรติโคราชครับ เป็นรถของ เที่ยวเวลา 9 โมงตรงครับ วันนี้ได้รถเป็นเบอร์ 22 ครับ ตอนนี้รถก็จอดอยู่ที่ชานชาลารอรับผู้โดยสารนะครับ รถเที่ยว 9 โมงเช้าวันนี้ก็เป็นรถเบอร์ 22 ครับ เส้นทางสาย 832 อุบลราชธานี โคราช และปลายทางภูเก็ต รถสายนี้ครับเมื่อออกจากบขส.อุบลแล้วก็จะผ่านศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์โคราช ปากช่องสระบุรีเพชรบุรีชะอำหัวหิน ประจวบคีรีขันธ์ปฐมพรสุราษฎร์ธานีกม.18 โคกกลอยและปลายทางจังหวัดภูเก็ตครับ ออกจากอุบล 9 โมงเช้าถึงภูเก็ตประมาณ 7 โมงเช้าของอีกวันครับ ครับตอนนี้ก็ได้เวลารถเที่ยว 9 โมงเช้าถอยออกจากชานชาลาแล้วครับ ปลายทางโคราชและภูเก็ตต่อไปครับ ครับตอนนี้ผมก็กลับเข้ามาที่บขส.อุบลอีกครั้งครับ เพื่อที่จะเดินทางไปจังหวัดนครราชสีมากับรถเที่ยวเวลาบ่ายโมงตรงครับ ตอนนี้รถเที่ยวเวลาบ่ายโมงตรงก็ได้เข้ามาจอดเทียบชานชาลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ไปซื้อตั๋วมาเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมตัวเดินทางไปจังหวัดนครราชสีมากันครับ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในรถครับ รถคันนี้เป็นมาตรฐานผสมครับ เป็นม.4 กไก่พอพาน ชั้นบนจะเป็นมาตรฐานม.4 กครับ คือเบาะที่นั่งฝั่งซ้ายมือจะวางที่นั่งเป็นเบาะเดี่ยวครับ ฝั่งขวามือจะวางที่นั่งเป็นเบาะคู่ ส่วนชั้นล่างครับจะเป็นมาตรฐานม.4 พอพาน คือฝั่งขวามือจะวางที่นั่งเป็นแบบ2ที่นั่ง ฝั่งซ้ายมือก็จะวางที่นั่งเป็นแบบ2ที่นั่งครับผม ครับตอนนี้ก็ได้เวลาออกแล้วครับรถกำลังถอยออกจากชานชาลาสถานีขนส่งผู้โดยสารอุบลราชธานีแล้วครับตอนนี้ก็มุ่งหน้าปลายทางที่จังหวัด นครราชสีมาครับ
ไปไหนกันจ๊ะ
ครับหลังจากที่รถออกจากสถานีขนส่งผู้โดยสารอุบลราชธานี รถก็ได้มายูเทิร์นที่แยกต่างระดับ วนารมย์ครับผม หลังจากที่รถได้ยูเทิร์นที่แยกต่างระดับวนารมย์เรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้ก็มุ่งหน้าวิ่งตรงสู่จังหวัดศรีสะเกษครับผม ครับอันนี้เป็นบรรยากาศระหว่างการเดินทางครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นท้องทุ่งนาสีเขียวครับบรรยากาศช่วงบ่ายๆอากาศข้างนอกดูแล้วน่าจะค่อนข้างร้อนครับแต่ว่าแอร์ตอนนี้ภายในรถแอร์เย็นสบายสู้แดดได้สบายๆมากครับ ครับตอนนี้รถของเราก็ได้เดินทางมาถึงจังหวัดสุรินทร์แล้วครับซ้ายมือเป็นโรบินสันสาขาสุรินทร์ครับ ตอนนี้รถมาถึงที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดสุรินทร์แล้วครับรถกำลังเลี้ยวเข้าสถานีขนส่งผู้โดยสารครับผม ตอนนี้รถก็ถึงสถานีขนส่งผู้โดยสารสุรินทร์เรียบร้อยแล้วครับ จอดส่งผู้โดยสารลงและก็รับผู้โดยสารขึ้นครับผม ตอนนี้ได้เวลาเดินทางกันต่อแล้วครับรถถอยออกจากชานชาลาสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดสุรินทร์แล้วครับ ครับตอนนี้รถของเราก็ได้เดินทางมาถึงจังหวัดบุรีรัมย์เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้รถกำลัง มุ่งหน้าตรงเข้าไปที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ครับตอนนี้รถของเราก็มาถึงสถานีขนส่งผู้โดยสารบุรีรัมย์เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาถอยออกจากชานชาลาของสถานีขนส่งผู้โดยสารบุรีรัมย์แล้วครับผมมุ่งหน้าจังหวัดนครราชสีมาต่อไปครับ ครับตอนนี้รถก็ได้เดินทางมาถึงจังหวัดนครราชสีมาแล้วครับ ตอนนี้รถติดไฟแดงอยู่ที่สามแยกหัวทะเลครับ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในรถครับก่อนถึงบขส.นครราชสีมาครับ รถก็ได้เปิดไฟให้ผู้โดยสารเตรียมตัวก่อนลงจากรถครับ ครับตอนนี้รถของเราก็ได้เดินทางมาถึงสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดนครราชสีมาแห่งที่2แล้วครับ ตอนนี้รถกำลังเลี้ยวเข้าสถานีขนส่งแล้วครับ ครับตอนนี้รถก็จอดชานชาลาเรียบร้อยแล้วครับผมกำลังลงจากรถครับผม ครับตอนนี้ผมก็ลงมาจากรถเรียบร้อยแล้วครับ ครับตอนนี้รถก็มาส่งผมถึงสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดนครราชสีมาแห่งที่2เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ผมก็ถึงโคราชเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เป็นบรรยากาศรวมๆเอามาฝากกันระหว่างรอรถกลับเข้ากรุงเทพครับ ครับรีวิวการเดินทางของเราในวันนี้จากสถานีขนส่งผู้โดยสารอุบลราชธานีถึงสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดนครราชสีมาแห่งที่2ก็จบลงเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ